เกียรติ สิทธีอมรยกกฎหมายสปก. 2518 ยุติข้อพิพาทสปก.อุทยานเขาใหญ่ เกียรติ สิทธีอมรยกกฎหมายสปก. 2518 ยุติข้อพิพาทสปก.อุทยานเขาใหญ่อย่าอ้างว่ารักป่าแต่ทำไมพวกนายทุนยังอยู่ลอยนวล วันที่ 1 มีนาคม 67 นายเกียรติ สิทธีอมรสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะอดีตคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติกล่าวถึงกรณีข้อพิพาทการออกสปก.ทับซ้อนพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ว่า ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจนถึงวินาทีนี้ไม่มีใครพูดถึงพรบการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช 2518 เลยคนลืมไปแล้วว่าจริงๆเมื่อก่อนไม่มีอุทยานในกฎหมายของสปก.ระบุไว้ชัดเจนว่าพื้นที่ใดหากมีการตราพระราชกฤษฎีกาให้พื้นที่ใดเป็นพื้นที่สปก.แล้วสิทธิ์ของเจ้าของในพื้นที่เดิมต้องถูกเพิกถอนเจ้าของเดิมไม่ต้องไปผ่านกระบวนการเพิกถอน ปัญหาที่เกิดขึ้นคือสปก.ก็ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาในบางพื้นที่ไปตามที่มีการอนุมัติโดยคณะรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าหน่วยงานอื่นไม่เคยไปแก้แผนที่ของตัวเองแล้วก็อ้างว่าแผนที่ตัวเองตรามาถูกต้องแต่ลืมไปว่าหน่วยงานของเขาก็ผูกพันกับพรบการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช 2518 ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาแผนที่เก่าไม่มีการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันตามการตราพระราชกฤษฎีกาของสปก.ถือว่าคุณมีความผิด นายเกียรติกล่าวต่อว่าเราก็พบว่าหลายพื้นที่กลายเป็นพื้นที่ขัดแย้งกันไปหมดจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2543 สมัยนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นมีมติคณะรัฐมนตรีให้สำรวจร่วมไปแล้วที่เขาเรียกว่าแนวเขตต่อปี 43 ทุกคนร่วมสำรวจหมดทั้งป่าไม้สปก.และอุทยานที่เป็นส่วนหนึ่งของป่าไม้ในขณะนั้นต่อมาไม่ยอมมาไปตราเป็นพระราชกฤษฎีกาทั้งที่ได้แนวเขตที่เห็นตรงกันหมดถ้าพูดถึงอุทยานแห่งชาติเขาทับลานปี 43 ตอบโจทย์ชัดเจนมากของเขาใหญ่เป็นกรณีพิเศษจุดเริ่มต้นที่ต้องตอบให้ได้ก็คือเคยมีการตราพระราชกฤษฎีกาเป็นที่สปก.หรือไม่ ไม่ใช่ปล่อยให้กรมอุทยานออกมาพูดว่าแผนที่ข้าพเจ้ามีมาตั้งแต่ปี 2500 กว่าแล้วมันถูกต้องเพราะหากเคยตราเป็นพื้นที่สปก.แล้วต้องถือว่าเพิกถอนเจ้าของเดิมถ้าเป็นอุทยานก็ต้องเพิกถอนไปแล้วและถ้าอุทยานเอาแผนที่เก่าแล้วไม่ปรับปรุงตามการตราเป็นพระราชกฤษฎีกาไปใช้ถือว่าผิด การที่หน่วยงานรัฐซึ่งมีหน้าที่ไปพูดคุยกันเองก่อนที่จะไปจับชาวบ้านเขาไม่ทำอย่างนั้นที่ผ่านมาเราเห็นชัดเจนมีหลายกรณีทั่วประเทศที่ร้องเรียนมาที่สภาในสมัยที่แล้วและนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงมีการตั้งคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติขึ้นมาออกเป็นพรบเลยแล้วผมก็นั่งอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญที่ออกพรบนี้ซึ่งได้มีการดำเนินการอย่างชัดเจนว่าเอาแผนแนวปี 43 มาก่อนเพราะสำรวจร่วมกันมาแล้วส่วนพื้นที่อื่นก็ไปสำรวจเพิ่มเติมปัญหาที่ผมเห็นตลอด 2-3 วันนี้คือไม่เห็นใครซักถามอุทยานเลยว่าคุณมีการปรับปรุงแผนที่ขอ องคุณตามกฎหมายสปก.ซึ่งผูกพันหน่วยงานคุณด้วยและมักจะบอกว่าพวกนี้เป็นนายทุนไปแย่งพื้นที่ป่าแล้วทำไมพวกนายทุนที่คุยกับอุทยานรู้เรื่องยังอยู่ได้ไม่รู้กี่ที่นายเกียรติกล่าว นายเกียรติกล่าวต่อว่าคำถามที่ต้องตอบให้ได้ก่อนว่าพื้นที่ที่พิพาทกันอยู่ใครเป็นผู้บริหารจัดการตามกฎหมายถ้าเป็นพื้นที่ที่ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาไปแล้วต้องถืออว่าไม่ใช่ของอุทยานอีกต่อไปสิ่งที่ตนกังวลก็คืออยู่ดีๆตีฆ้องร้องป่าวอยู่เจ้าเดียวและบอกว่าข้าพเจ้ารักป่าแล้วคนอื่นที่ทำผิดหมดไม่น่าจะใช่วิธีที่ถูกต้อง ทั้งนี้พรบการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช 2518 มีสาระสำคัญเกี่ยวกับการนำที่ดินของรัฐมาปฏิรูปที่ดินระบุว่ากฎหมายปฏิรูปที่ดินมีบทบัญญัติมาตรา 26 ให้อำนาจสปก.ในการนำเอาที่ดินของรัฐหลายประเภทมาดำเนินการปฏิรูปที่ดินและยังกำหนดยกเว้นให้การนำเอาที่ดินมานั้นไม่ต้องเพิกถอนสภาพตามกฎหมายอื่นเสียก่อนเพราะการปฏิรูปที่ดินต้องการความรวดเร็วที่จะช่วยเหลือผู้ไร้ที่ทำกิน จึงตัดขั้นตอนที่จะทำให้ล่าช้าออกไปอย่างไรก็ตามสปก.จะมีอำนาจนำเอาที่ดินมาก็ต่อเมื่อได้ประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดินแล้วที่ดินของรัฐแต่ละประเภทมีดังนี้ สาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันหรือโดยทั่วไปเรียกว่าที่สาธารณประโยชน์ที่พลเมืองเลิกใช้ร่วมกันแล้วเช่นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์เป็นต้น หากอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินและพลเมืองมิได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันต่อไปแล้วถ้าที่ดินแปลงนั้นมีความเหมาะสมต่อการประกอบเกษตรกรรมก็อาจถูกถอนสภาพจากการเป็นที่สาธารณประโยชน์และสปก.นำเอามาปฏิรูปที่ดินได้ สาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะหรือโดยทั่วไปเรียกว่าที่ดินหวงห้ามเช่นที่สงวนหวงห้ามทหารเป็นต้น ที่ดินเหล่านี้เป็นที่ราชพัสดุซึ่งกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแลหากที่ดินอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินและกระทรวงการคลังยินยอมให้ปฏิรูปที่ดินก็ถือว่าที่ดินนั้นถูกถอนสภาพจากการเป็นที่ราชพัสดุโดยไม่ต้องถอนสภาพตามกฎหมายที่ราชพัสดุและสปก.มีอำนาจนำมาปฏิรูปที่ดินได้ สาธารณสมบัติของแผ่นดินซึ่งเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าเช่นที่ดินจำแนกออกจากเขตป่าไม้ถาวรตามมติคณะรัฐมนตรีถ้าอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก.มีอำนาจนำมาปฏิรูปที่ดิน ที่ดินของรัฐแต่ละประเภทมีดังนี้ สาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันหรือโดยทั่วไปเรียกว่าที่สาธารณประโยชน์ที่พลเมืองเลิกใช้ร่วมกันแล้วเช่นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์เป็นต้น หากอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินและพลเมืองมิได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันต่อไปแล้วถ้าที่ดินแปลงนั้นมีความเหมาะสมต่อการประกอบเกษตรกรรมก็อาจถูกถอนสภาพจากการเป็นที่สาธารณประโยชน์และสปก.นำเอามาปฏิรูปที่ดินได้ สาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะหรือโดยทั่วไปเรียกว่าที่ดินหวงห้ามเช่นที่สงวนหวงห้ามทหารเป็นต้น ที่ดินเหล่านี้เป็นที่ราชพัสดุซึ่งกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแลหากที่ดินอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินและกระทรวงการคลังยินยอมให้ปฏิรูปที่ดินก็ถือว่าที่ดินนั้นถูกถอนสภาพจากการเป็นที่ราชพัสดุโดยไม่ต้องถอนสภาพตามกฎหมายที่ราชพัสดุและสปปลากไก่มีอำนาจนำมาปฏิรูปที่ดินได้ สาธารณสมบัติของแผ่นดินซึ่งเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าเช่นที่ดินจำแนกออกจากเขตป่าไม้ถาวรตามมติคณะรัฐมนตรีถ้าอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก.มีอำนาจนำมาปฏิรูปที่ดิน ที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติเสื่อมโทรมที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้ดำเนินการปฏิรูปที่ดินเมื่อประกาศเขตปฏิรูปที่ดินผลของพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตปฏิรูปที่ดินมีผลเป็นการเพิกถอนป่าสงวนแห่งชาติในแปลงที่สปก.นำมาดำเนินการปฏิรูปที่ดินโดยไม่ต้องเพิกถอนตามกฎหมายป่าสงวนแห่งชาติ